สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กา บียาร์เรอัลกับเลกาเนส อาลาเบสกับบาเลเซีย โคปาอิตาเลีย คู่ระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญาใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสองครึ่งครับเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งควบสองผลงานกับพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งส่วนมายอร์กาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะสามแพ้สองโดยชนะเซลตาบิโก้ สามสอง แพ้บาร์เซโลนา สองสาม ชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ ชนะแอตเลติกบิลเบา หนึ่งศูนย์ และแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสอง ราชันชุดขาวรองจ่าฝูงตามหลังบาร์เซโลนาสี่คะแนนก่อนเกมเอลกลาซิโกในโปรแกรมลีกนัดวันอาทิตย์และเตรียมนับถอยหลังยุคคาร์โลอันเชลอตติกุนซือจอมเก่าที่จะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้สภาพทีมจะขาดอาเดนิโอ ลูดิเกอร์ เฟรกองเมนดี้ ดาวิดอาลาบา ดานิกาบาคาว เอแดมิลิเตาและเอดูอาโดกาวามิงกาที่พักยาวจนจบฤดูกาลแต่ทีมก็จะได้โรดิโกกองหน้าบราซิลหายป่วยกลับมาอีกครั้งคาดว่าอาเชลอตติจะส่งอันดากูแลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมกับเซลตาบิโกออกสตาร์ทในเกมนี้ขณะที่แบ็คขวาจะเป็นเฟเรดิโกวันเวเดโดยแดนกลางจะใช้งานแดนี่เซบาโยสกับลูก้าโมดิชเพื่อเปิดทางให้กับจูดเบลลิงแฮมเดินเกมได้อย่างอิสระแนวรุกวางสองตีนจรวดเวเนซุสจูเนียร์กับคิริยันเอ็มบัปเป้ในการจู่โจมฟอร์มห้านัดหลังสุดของมายอร์กาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง แพ้จีโรนา ศูนย์หนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง เสมอเลกาเนส ศูนย์ศูนย์ และชนะเรอัลโซเซดัด สองศูนย์ มายอร์กาเฉือนเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นชัยชนะนัดที่ สองจุดเจ็ด เกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่เก้ามีแต้มเท่ากับพื้นที่ยุโรปสภาพทีมยังคงไร้มานูมอราเนสโรเบิร์ตนาวาโรและอับดอนปาสที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือจากโกปาอาราซาเต้อาจจะปรับหมากบางตำแหน่งเพื่อไม่ให้นักเตะอ่อนล้าจนเกินไปแนวรุกเวดาร์มูริกี้กลับมาฟิตอีกครั้งพร้อมเติมเต็มความสดในพื้นที่สุดท้ายโดยมีดานี่โรดิเกสและอันโตนิโอซานเชสลากเลื้อยริมเส้นทัศนะราชชุดขาวคุณภาพเหนือกว่าแถมยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมรุกก็จัดจ้านอยู่แล้วน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลหาช่องเจาะอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีแนวรับมีปัญหาช่วงหลังละหลวมขณะที่ทีมเยือนเตรียมแพ็กเกมรับอย่างเหนียวแน่นแล้วอาศัยช่องว่างในการจู่โจมดูแล้วราชันหน้าเฮแต่อาจจะแค่เม็ดเดียวฟันธงรองมายอร์กาแพ้ไม่ขาด หนึ่งสอง โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กา คู่ที่สองนะครับเป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างเบียร์เรอัลกับเลกาเนสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบียร์เรอัลต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเบียร์เรอัลครับที่เอาชนะไปได้ทั้งห้านัดฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบียร์เรอัลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะจิโรนา หนึ่งศูนย์ ชนะโอซาซูน่า สี่สอง ชนะเอสปันยอล หนึ่งศูนย์ แพ้เซตาบิโก้ ศูนย์สาม และเสมอเรอัลโซเซดัด สองสอง เบียร์เรอัลได้ประตูสำคัญจากเกมปลายสัปดาห์โดยเฉือนจิโรนา หนึ่งศูนย์ ยึดอันดับที่ห้าและห่างอันดับที่หกอยู่สี่คะแนนก่อนเกมวันอาทิตย์ยังคงลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างต่อเนื่องสภาพทีมจะขาดกีโก้เฟเมเนียราอูอันบิโอนและเอเลียสอาโคมาสที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือมาเซเลโนจะส่งเป่านาบาโรยืนแบ็คขวาแทนที่เฟเมเนียขณะที่ปีกซ้ายจะเป็นอเล็กบาเอนาส่วนปาเป้เกรกองกลางอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นแนวรุกนิโคล่าเปเป้และเชียโนแบรี่มีภาษีเหนือกว่าเยเรมี่ปีโนโดยตัวหลักจะเป็นอาโยเซ่เปเรสฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลกาเนสเสมอสี่แพ้หนึ่งโดยเสมอเซบีย่า สองสอง เสมอจิโรนา หนึ่งหนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง และเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เลกาเนสอยู่รองบ๊วยห่างพื้นที่ปลอดภัยสี่คะแนนก่อนลงเล่นในโปรแกรมนัดวันอาทิตย์ห้าเกมหลังเหนียวแน่นขึ้นโดยแพ้แค่นัดเดียวและเสมอไปถึงสี่นัดสภาพทีมจะได้ชาบี้เอนันเดสโพเทแมนกลับมาแต่เอริกฟานเกนซ่าวารองแตงโรซิเย่บอน่าบาราซิสเหล่านี้บาดเจ็บทั้งหมดส่วนแนวรุกเป็นโอกาสของมาติยานัสตาซิสทำหน้าที่แทนเอนันเดสทัศนะทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะเพื่อเป้าหมายของสโมสรเบียร์เรอัลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมรุกจัดจ้านขณะที่เลกาเนสช่วงหลังเหนียวแน่นขึ้นเน้นเกมรัดกุมเป็นพิเศษแต่โดยรวมเป็นรองเยอะเรือดำน้ำสีเหลืองน่ากดขาดสองเม็ดได้ฟันธงต่อเบียร์เรอัลรัว สองศูนย์ คู่ที่สามเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างอาราเบสพบกับบาเลนเซียด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาราเบสต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอาราเบสครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งบาเลนเซียเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาราเบสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเสมอแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ศูนย์ ชนะเรอัลโซเซดัด หนึ่งศูนย์ เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง และชนะจิโรนา หนึ่งศูนย์ อาราเบสอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเหนือโซนตกชั้นแค่สามคะแนนก่อนเยือนแอตเลติกบิลเบาวันอาทิตย์นี้สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของอับเดอับกาที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือคลาวดิโอคู่เด็ดอาจจะยึดผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักริมเส้นกาลอสบีเซนเต้กับกาเลสอเลนยาพร้อมลากเลื้อยส่วนหน้าเป้าจะเป็นกีเก้กาเซียที่ทำไปแล้วสิบสองประตูในฤดูกาลนี้พร้อมล่าตาข่ายฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาเลนเซียชนะสามเสมอสองโดยชนะเคตาเฟ่ สามศูนย์ ชนะลัดปามัด สามสอง เสมอเอสปันยอล หนึ่งหนึ่ง เสมอราโยเบยเกโน หนึ่งหนึ่ง และชนะเซบีย่า ห หนึ่งศูนย์ ค้างคาวบินสูงขึ้นอันดับที่ สิบ หลังถล่มเคตาเฟ่ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตอนนี้มีลุ้นพื้นที่ยุโรปโดยห่างอันดับ แปด แค่ สอง คะแนน ขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก สาม เกมสุดท้าย กุนซือกาลอส กอเบราน เตรียมยึดผู้เล่นชุดเดิมที่ลงตัว พร้อมลุยตั้งแต่ต้นแนวรุกอูโกดูโรขึ้นตัวจริงต่อ โดยมีเดียโกโลเปส อันเดเออร์เมดา หลุยริโอคา ปั้นเกมสนับสนุน ขณะที่ราฟามีที่ยืมตัวมาจากเซบีย่ามีลุ้นสอดแทรกแดนกลาง ฟานเปเรสก็มีลุ้นออกสตาร์ท ทัศนะอาราเบสดิ้นรนหนีตายสุดชีวิตช่วงหลังแพ้ยากนัดนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามบาเลนเซียระยะหลังเข้าฟอร์มเหลือเกิน เกมรุกเฉียบคม แม้ขาดกองหลังตัวเก่งแต่องค์ประกอบอย่างยอดเยี่ยม ดูแล้วมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้ม ฟันธงรองบาเลนเซียไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สี่ครับเกมโกปาอิตาเลียในรอบชิงชนะเลิศเวลาตีสองเกมระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอเอซีมิลานผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเอซีมิลานที่เอาชนะไปได้สองครั้งโบโลญญาเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะโบโลญญา สามหนึ่ง ชนะเจนัว สองหนึ่ง ชนะเวเนเซีย สองศูนย์ ชนะอินเตอร์มิลาน สามศูนย์ และแพ้อตาลันตา ศูนย์หนึ่ง ปีศาจแดงดำเข้าชิงชนะเลิศโกปาอิตาเลียเป็นครั้งแรกนับจากปี สองพันสิบแปด ลุ้นถ้วยใบนี้เป็นสมัยที่หกซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสาม สภาพทีมจะขาดยูเซฟโฟฟาน่ากองกลางตัวรับที่ยังเจ็บเท้ารวมถึงริคาโดช็อตติและวอร์แรนบองโดแต่ก็จะได้ราฟาเอลเรอัลปีกโปรตุเกสพ้นโทษแบนกลับมากุนซือเซโจคอนไซซาวกุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สามสี่สาม น่าจะเป็นลูก้าโยวิชรับหน้าที่จบสกอร์โดยมีคริสเตียนพูลิสิตและราฟาเอลเรอัลขนาบข้างวิงแบ็คขวาอาจจะเป็นอเล็กคีมิเนสขนาบไปกับเตโอแอกนองเดสตรงกลางมีติยานี่ไรเดอร์กับรูเบนลอฟเตอร์ชิกคุมเกมด้วยกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโลญญาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแพ้เอซีมิลาน หนึ่งสาม เสมอยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง เสมออูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ ชนะเอมโปลี สองหนึ่ง และชนะอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ โบโลญญาเข้าชิงชนะเลิศถ้วยโกปาอิตาเลียเป็นครั้งที่สามและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยสองครั้งก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ได้ทั้งหมดสภาพทีมยังคงขาดเอมิลโฮมกับดานเอนดอยที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือวินเซนโซอิสตาเรียโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะปอจะวางไทดาลิงกาเป็นตัวจบสกอร์โดยมีริคาโดออโซลินีเยนออกาและนิโกโลคัมเบียกี้คุมเกมด้วยกันทัศนะคู่นี้เพิ่งเจอกันในลีกเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนแต่เกมนี้มาเล่นที่สนามกลางในกรุงโรมดูแล้วยังสูสีเอซีมิลานกลุ่มผู้เล่นดูดีกว่ามีทีเด็ดในแดนหน้าอย่างไรก็ตามโบโลญญามีความเป็นทีมสูงจังหวะจากคนในการตอบโต้อันตรายดูแล้วสู้ได้อย่างไรก็ดีสู้กันยาวๆปีศาจแดงดำมีขุมกำลังที่เหนือกว่ามีโอกาสเบียดคว้าแชมป์ฟันธงเอซีมิลานเก๋ากว่าเฉือน สองหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ